วันนี้จะมาสอนหา ไม่เชิงว่า Dark Cloak นะครับ แต่เป็นผ้าคลุมโคราซอนนะครับ สำหรับคนเวลเยอะนะครับ ไม่แนะนำนะครับ กับคนเวลน้อยๆนะครับ อันนี้ไม่แนะนำจริงๆเลย ซึ่ง ผมก็จะพยายามทำคลิปที่ดีๆให้นะครับ เพราะผม เล่นแต่ Free Fire ไม่ค่อยเล่น Roblox เลย ผมจะพยายามทำคลิปเกม Roblox ที่ได้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ดูจบแล้วอี ดูจบ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เป็นโลกใหม่นะครับ หลังจากพอมาโลกใหม่แล้วนะครับ วันนี้จะไม่ตัดคลิปนะครับ หลังจากพอมาโลกใหม่แล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็สู้กับไปเยี่ยนี่ก่อนนะครับ สู้เขาก็ไปเลย หรือเปล่าหรือว่าสู้กับเขา ยังไกลอยู่ ขอตัดคลิปนะ มันไกล ชาวเทคนิคเบลโลก็ดินบินมาถึงแล้วนะครับน้องๆเบลโล แล้วก็สู้กับ ปุ้งไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ปุ่ม ไป เลยจ้า ไปเลยจ้า ก็สู้กันอย่างเมามวน สู้กันอย่างเมามันนะครับ สู้กันอย่างเมามัน เมามัน เวียดาบสตัน ดาบสตัน ยามากอกรวน ชาภาษาไทยเป็นคำ
ไม่เบิร์ดตัวนี้โอ้
การทำคอมโบผมก็ไม่ค่อยจะได้การทำคอมโบครับ แต่ก็จะพยายามฝึกนะครับ
มาลืมไม่เบิร์ด
ไม่หมดนะคะ ไม่หมดค่ะแม่
ก็
มันยังไม่หมดนี่ค่ะ
นี่นะก็ พงชน เยโดเยโดเยโด ตายแล้วนะครับ นี่ ตายแล้วนะครับ ก็ ตายแล้วก็ เพราะว่าจะได้หรือเปล่า แต่ผมไม่ได้นะครับ แถวเทคนิคเบโลเทคโนวันติน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วย บายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวมากินมังงอนี่เดี๋ยวลูกนะ